พิธีอุปสมบทสามเณรธรรมทายาท สามพันห้าร้อย รูป โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดกู้ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หนึ่งในวัดเก่าแก่ที่เป็นพุทธสถานอันสำคัญในการจัดพิธีอุปสมบทพระธรรมทายาท โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งบรรยากาศได้เสริมสร้างศรัทธาให้แก่สาธุชนผู้มาร่วมงาน ได้อิ่มใจในความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมและความสว่างไสวของเหล่ากอแห่งสมณะ ผู้ตั้งใจฝึกตนสู่การเป็นพระแท้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ทุกพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ โดยพระครูวิมลสุวรรณกร เจ้าอาวาสวัดกู้ให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ สร้างศาสนาทายาทซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนากับวัดพระธรรมกาย โดยได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้บรรพชาอุปสมบท ณสถานที่วัดกู้แห่งนี้จำนวนหนึ่ง ใน สามพัน กว่ารูป ซึ่งทางวัดธรรมกายได้จัด เพราะปัจจุบันนี้ การบวช ไม่ว่าจะเป็นบวชพระบวชเณรลดน้อยถอยลงไป ยิ่งปีนี้ ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้พระน้อยลงไป ถึงครึ่งหนึ่งจากที่เคยบวช แต่ก็อาศัยวัดพระธรรมกาย ได้บวชหมู่ใหญ่คณะใหญ่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ และเป็นการทำรงรักษาพระพุทธศาสนา และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเอาไว้
วันนี้ได้มาบวชที่วัดกู้ รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ปลื้มปิติใจ อิ่มใจ อิ่มบุญ อิ่มตา ประทับใจพระทุกองค์ที่ตั้งใจบวช กว่าจะถึงวันนี้นะคะ แต่ละองค์ก็พูดว่าโอ้โห สุดยอดเลยนะ ระเบียบก็เยอะ ทุกอย่างต้องใช้ความอดทน แล้วก็ตั้งใจจริง อยากจะให้ผู้ชายไทยทุกคนบวชทั้งประเทศ บวชทั้งโลกเลยค่ะ เพราะจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร และจะได้เอาไปใช้ชีวิตของตัวเองได้ และที่สำคัญจะได้มีภูมิคุ้มกันตัวเอง ไม่ตกไปอบาย และที่สำคัญไม่ตกไปทางที่ชั่ว และเตือนตนเองได้
ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นปลื้มอะค่ะที่ได้มาบวชพ่อไม่เคยคิดว่าจะได้มาบวชที่นี่นะคะคือวัดธรรมกายนี่เป็นอะไรที่แบบเมื่อก่อนได้ข่าวที่ไม่ดีอะค่ะแต่แล้วพอได้เข้ามาเห็นที่นี่อะค่ะแบบมันความคิดความรู้สึกคือเปลี่ยนไปค่ะ ก็เป็นปลื้มแล้วก็สิ่งที่ได้ยินมามันมันตรงกันข้ามกับที่เราเห็นในวันนี้ค่ะก็ ดีใจอะค่ะที่ที่วันนี้ที่ได้มาบวชพ่อค่ะ ก็เห็นท่านทั้งสิบสองรูปนะคะดูทุกรูปอะค่ะสง่างามค่ะ แล้วก็สมกับที่เป็นพระบทใหม่มันสว่างคือทุกคนแบบมีเหมือนเหมือนมีออร่าค่ะออกมานะคะ
ผมก็มีลูกชายคนแรกนะครับและคนเดียวด้วย ที่ได้บวชในพระพุทธศาสนา ตอนที่ท่านบวชและก้าวออกมาจากโบสถ์นี่ดีใจและภูมิใจมากครับที่เห็นลูกชายได้ครองผ้าเหลืองมีคนกราบไหว้เหมือนกับว่าผมยกลูกให้พระพุทธศาสนา จึงอยากจะเชิญชวน หนุ่มไทยทุกท่าน ที่อยากจะบวชขอให้มาบวชกันเยอะๆนะครับ ศาสนาเราจะได้มีพระสงฆ์ สืบทอดศาสนาเรา
ตลอดการเปล่งเสียงบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรของพระธรรมทายาททุกรูป ที่แม้จะเริ่มต้นการเป็นพระภิกษุได้เพียงแค่หนึ่งวัน แต่กลับตรึงใจสาธุชนให้บังเกิดความเลื่อมใสในเนื้อนาบุญ ที่สามารถถ่ายทอดแม่บทแห่งธรรมได้อย่างพร้อมเพรียง
วันนี้ได้ฟังสวดธรรมจักรจากพระใหม่จริงๆแล้วก็จากที่เคยเห็นพระบวชใหม่มาก็เพิ่งจะเห็นที่นี่ค่ะเป็นครั้งแรกที่พระบวชใหม่ท่องบทสวดนี้ได้จริงๆรู้สึกแบบทึ่งอะค่ะในในในสิ่งที่ว่าเออท่านท่านทำได้แล้วเราก็ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน ก็ขอบคุณมากสำหรับโครงการนี้นะคะที่ทำให้ได้ ได้ได้มีพระจริงๆขึ้นมาหลายๆรูปแล้วก็เป็นปลื้มกับโครงการนี้มากๆค่ะก็อยากขอให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อนุโมทนากับพระนวกะที่บวชในครั้งนี้ ขอให้ ดำรงรักษา ศีลธรรมเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา การบวชถือว่าเป็นการละเว้นจากเพศฆราวาส แล้วก็มาศึกษา ในด้านเพศบรรพชิต เพื่อจะได้เป็น ศากยบุตรเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นการพัฒนาจิตใจ ขออนุโมทนาพระนวกะทั้งหลายที่มาร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและเป็นการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ขออนุโมทนา
ด้วยความตั้งใจที่จะฝึกตนให้เป็นต้นบุญต้นแบบของเพศสมณะ และเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาให้ชาวพุทธพร้อมนอบน้อมกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ คือเป้าหมายของการออกบวช ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของพระธรรมทายาททุกรูป ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนศีลธรรมนำสันติสุขไปสู่ใจทุกหมู่ชน